สุ่มหาบาเลีย ไอ้บาเลียมันระดับไหนวะ ยามิ ไอ้น้อง เฮ้ย ผลแสงอีกแล้ว อุ้ย มาไหนเนี่ย <laughs> อยู่ อยู่ดีวับมาเฉยเลย โปครับ โปครับ ผมเจอโปครับ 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 เฮีย
The fuck
มามาไหนเนี่ย
โปเชย
เจอโปครับ เจอโปครับ เฮ้ย เผาปลา เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไร อะไรคือการใช้สกายเปียร์แล้วมันมีน้ำอยู่ตรงตัววะ ใช่เหรอวะ เอฟเฟกต์อะไรกัน
เฮ้ยโคตรตึง
เอฟเฟกต์ดูแปลกๆนะแอดนะผมว่านะ ใช่ คือแบบมี มีปีกเว้ย และออร่ามันแบบเป็นน้ำอะไรเงี้ย เออ อันนี้อะไรอ่ะ
เหี้ยนกพิราบตกน้ำ
เฮ้ย ไอ้ทำอะไรได้วะ ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ไซยาร่าง god
เผ่านกพิราบตกน้ำ
อือคือไม่เคยเห็นแบบร่างแบบผมแดงนะ แบบซุปเปอร์ไซยาผมแดงอ่ะ แบบผมสีแดงอ่ะ ร่าง god อ่ะ
อ่ะฮะ
เออ เนี่ย อันนี้ใช่เลย พี่เปา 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 อีหยังวะ พี่คิดว่าผลนี้มันลอยได้ไหมอ่ะ ผมอยากรู้อ่ะ เห็นมีร่มด้วยอ่ะ มันน่าลอยได้นะ อืม ไม่รู้ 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 โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนอ่ะลอยได้นั่นก็คือ Loy Store นี่เองนะครับ ก็มีบริการสุ่มไก่ตันด้วยนะครับสำหรับไอ้ผู้ชอบสุ่มดวงอะนะ แล้วก็มีไก่ตันด้วยนะครับสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเกลือนะ แล้วก็มีระบบกดผลด้วยนะครับ เช่น Blox Fruits King Legacy แล้วก็รวมถึงผู้ game pass ด้วยนะครับ ไอเทมใน Roblox ก็มีขายเหมือนกันนะครับส่วนใครที่อยากใช้บริการนะครับนะ ลิงก์เพจกับลิงก์เว็บอยู่ล่างคลิปนี้เลยนะครับ กดเถอะนะครับนะ ขอร้องแหละ ถ้าไม่กดผมจะส่งโมอาร์ไปเทคยอนะครับ
ก็เลยเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรได้อ่ะ กระโดดเหรอ เฮ้ย โอ้ เจ๋ง โอ้ โอ้ เฮ้ย โคตรตึง อันนี้อะไรเนี่ย อะไรคือมันมีทุกอย่างในตัวกูเลยวะเนี่ย เดี๋ยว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  กูเริ่มไม่ใช่แล้ว กูเริ่มไม่ใช่แล้ว จริง น้อง ถ้าเรากดสามเผ่าพร้อมกันเป็นไงวะ
เฮ้ยแปลงร่างไอ้เหี้ย
กดกดสามเผ่าพร้อมกันเนี่ยกูกูโคตรก๊อตบอกเลยกูโคตรก๊อตกูก๊อตเกิน เปิดออซ่าสีเผ่า เชี่ยหนุกเขาแหละไอ้เหี้ยมาถึงกูอะ ออร่าตีเผาเลยคนเดียวกันแข็งแกร่งจริง ไอ้เหี้ยออร่าตีเผาเลยคนเดียวกันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ บอกเลยขนาดเซอร์ไอตาก็ไม่เชื่อกูอะอย่างเงี้ย ผิดหลักฟิสิกส์ไอ้เหี้ย ผิดหลักฟิสิกส์จริงเนอะรู้ว่า บอกเลยขนาดเซอร์ไอตายังไม่น่าเชื่อกูอะ กูเก่งเกินเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองถ่ายดูถ่ายดูลองถ่ายดู เปิด ทุกเผ่าพร้อมกัน <laughs> กูกลายเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย